ต่อกันเลยเนาะ
สาธุแม่
ต่อเลยแต่มา
สาธุแม่
ถวายแค่สังฆทานคือหมายถึงทั้งหมดนั่นเลยนะเดี๋ยวเอาแค่ตรงนี้พอ
ทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลยแต่เอาแค่มาตัวอย่างเพราะที่เราจะไปให้นักเรียนแล้วก็ถวายสังฆทานก่อน
นะรวมทั้งต้นไม้รวมทั้งหญ้าเทียมนู่นด้วยเนาะ
ต้นไม้ด้วย
อันนี้เอาเป็น
ทั้งต้นไม้ด้วย
มา
นี่เลย
ต้นกุศลของแม่ ละเอียดด้วยนะต้นกุศลของแม่ด้วยนะ
มา
ต้นกุศลของแม่ด้วย
โอเค เดี๋ยวแตะแล้วโยมเอาลงไปได้เลยพอแล้วแค่นั้นแหละ โอเค มา
สาธุ
สาธุสาธุ
สาธุแม่สาธุ
คนโยมเอากลับไปเก็บที่เดิมตรงนู้น
ไว้ที่เดิมไหม เพราะอันนี้ของเราต้องไปนู่นใช่ไหม
ใช่
ไปไว้ที่เดิมไหม
นี่
ไปที่เดิมใช่ไหมพี่ต้น
เอาลงข้างล่าง
ที่เดิม
ใช่ไหม
อันนี้ไว้อันนี้ของอาจารย์ทั้งหมดเลย
เหรอ
อันนี้จะกลับไปที่โรงเรียนอันนี้ที่ของอาจารย์อันนี้ของวัด
จ้ะจ้ะโอ้
อันนี้ของวัดหมดเลย
จ้ะจ้ะ
อันนี้เอากลับอันนี้กลับที่เดิม
เอานมกลับใช่ไหม
เอานมกลับที่โรงเรียน
อ่า
เอานมกับมาม่าเอากลับไปที่นู่น คราวนี้มาถวายข้าว ถวายข้าวได้เลยครับเมื่อกี้กล่าวคำถวายแล้วพร้อม
จ้าแม่
อ่า
ญาติโยมมาช่วยกันถวายข้าวแตะกันมา
อันนั้น
ร่วมกันร่วมกันเอาบาตรถวาย
แบบนี้
นะครับ อ่า
เดี๋ยวก็วิ่งได้แล้ว
ดูนิ้วถวายลูกนะลูก
สาธุ ไป เดี๋ยวนั่งรอแป๊บนึง
รอนะเดี๋ยวมากรวดน้ำพร้อมกันทั้งหมดเลยแม่
กี่โมง กี่
กรวดน้ำพร้อมกัน แม่
ดูหน่อยประคองไป
ต้องทานข้าวก่อนไหมอ่ะ
ไปประคองด้วยฮะ ทายกประคองไปด้วย
ประคองหน่อยประคองหน่อย
ค่อยๆประคองแม่แม่เขาเป็นลมด้วยแม่ประคองด้วยไป แล้วก็ดูแลกันหน่อยฮะ พี่ละเอียดพี่พาแล้วก็พี่สุริเตศก็เตรียมกรวดน้ำกันนะ แล้วก็ เทพเทวดามีท้าวสักกเทวราชและก็ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ที่ประจำที่ท่านดูแลศูนย์ปฏิบัติธรรมนี้จงนำกุศลที่เราจะพระที่จะกล่าวสมบทที่คาถากล่าวยถานี้ไปถึงทุกๆคนที่เรา พ่อแม่ปู่ย่าตายายพร้อมทั้งเจ้ากรรมนายเวรทั้งเทวดาประจำบ้านเรือนเราเทวดาประจำร้านเราด้วยประจำเรื่องสวนไร่นาด้วยเตรียมรับนะ ยะถาวริวหาปุลาปริปรินติสาคลังห้วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใดทานที่ท่านอุทิศให้แล้วต่อโลกนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น ขออิทธิผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วจงสำเร็จโดยฉับพลันของความดำริทั้งปวงอยู่เต็มที่เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญเหมือนแก้วมณีสว่างไสวคุณยินดี
Sabbītiyo
vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ, siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā, satavassā ca āyū ca jīvasiddhī
bhavantu te. Bhavatu
sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī
bhavantu te.
Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena.